เอาละค่ะ จาก อี พี ที่แล้วนะคะ ซึ่งเป็นการลงโฆษณาครั้งแรกของ Twitter นะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่าหลังจากที่เราใส่บัตรเครดิตไปแล้ว คือในช่วงที่ตอนที่ตอนท้ายของ อี พี ห้า เราไม่ได้ สาธิตการใส่บัตรเครดิตนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นความลับส่วนบุคคล อันนี้ก็คือทุกท่านก็กดคลิกไปเรื่อยๆ หลังจากที่ใส่หมวดหมู่อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากที่เรา มีการลงทำโฆษณาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ในเบื้องต้นนะคะ ในการสร้างแคมเปญ Ad Group แล้วก็ Creative ลักษณะหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือ จะเป็นการวัดผล Analytics นะคะ ซึ่ง เพิ่งลงโฆษณาไปสักครู่เนี่ย มันก็ยังไม่มีการค่าใช้จ่ายอะไร นะคะ ก็มันจะมีค่าใช้จ่ายก็ต่อเมื่อ มีคนมากดคลิกโฆษณาของเรานะคะ นี่คือในระดับแคมเปญ เขาก็จะบอกว่าวันที่แปดนะ ลงโฆษณาสิ้นสุดวันที่สามสิบ งบประมาณก็ใช้ลองโฆษณาดูค่ะ ใส่ไปสิบเหรียญ ก็ประมาณสามร้อยกว่าบาท สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยกว่าบาท แล้วก็โฆษณา นะคะ ผู้ชมเราก็เลือกเอ่อที่เราได้ ที่เราได้ได้ใส่ keyword ไป ให้ทำให้ที่ทำให้ทุกท่านดูไปนะคะ ก็ประมาณนี้คร่าวๆค่ะ ในแบบนี้ แต่คราวนี้วันนี้จะมาสอนในเรื่องของวิธีการสร้างโฆษณาเพื่อเพิ่มคนเข้าเว็บไซต์ นะคะ ที่เป็น แบบยอดนิยมนะคะ ก็ เมื่อ อี พี ห้า เนี่ยก็คือขั้นพื้นฐานนะคะสำหรับเว็บไซต์ e-commerce หรือ sale page ที่ทุกท่านต้องการให้คนเนี่ยเข้ามาลงทะเบียน อย่างเช่นลงทะเบียนเรียนนะคะ เว็บไซต์มาในในเว็บไซต์เนี่ย เว็บไซต์ที่อยากให้ลูกค้าเข้ามาลงทะเบียนใช้บริการนะคะ อยากให้ลูกค้าเข้ามาทำธุรกรรมมาซื้อมาขาย ก็ต้องอ ทำให้ traffic เนี่ยในการเข้าสู่เว็บไซต์เนี่ยจำนวนคนเข้าเว็บไซต์เนี่ย นะคะ ก็ต้องอยากให้ทำให้คนเข้าไปในเว็บไซต์สูงนะคะ เพราะว่าถ้ามีการเปิดเว็บไซต์ก็จะยิ่งทำให้มีโอกาส จะให้สินค้าในเว็บไซต์ได้ขายได้มากขึ้นนะคะ ในขณะเดียวกันบริการก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับการบริการอะไรแบบนี้นะคะ ก็ทำให้มีการลงทะเบียนมากขึ้น การกรอกข้อมูลแบบฟอร์มอะไรต่างๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยเว็บไซต์คลิกนะคะจะตอบโจทย์เว็บไซต์ เหล่านี้จะต้องการให้คนเข้าเว็บไซต์ได้นะคะ นั้นเนี่ย ทุกท่านก็จะต้องคลิกสร้างแคมเปญใน Twitter Ad Manager นะ Twitter Ad Manager นะคะ ก็เราก็ต้องเข้าไปที่ Ad Manager ก่อนนะคะ ซึ่งไอ อี พี ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย ทุกท่านได้ได้ได้เรียนแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้ามีคำถามตรงไหนเนี่ย สงสัยหรืออย่างไรเนี่ย ให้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 ถามไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ มันอาจจะซับซ้อนนิดนึง แต่ก็ง่ายกว่า Facebook แน่นอนนะคะ ก่อนอื่นให้ทุกท่านนะคะ เข้าไปที่ ads dot twit dot com นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ แต่ว่าลบไอ้ตรงท้ายออก นี่คือ ad ที่เราสร้างไว้ ads dot twitter dot com นะคะ ให้เหลือเท่านี้ แล้วก็กดโอเคไปนะคะ ให้ไปหน้านี้ก่อน เป็นเครื่องมือที่เราใช้ในการสร้างโฆษณานะคะ แล้วก็เอ่อแล้วก็เรียกเป็นทางการว่า Twitter Ad Manager นะคะ เปรียบเสมือนศูนย์กลางในการทำงานทุกอย่างอะค่ะ เกี่ยวกับโฆษณาใน Twitter ในเครื่องมือเนี่ยสามารถใช้สร้างแคมเปญบริหารจัดการโฆษณา การลบ การหยุดโฆษณา การแก้ไขโฆษณา รวมถึงดูค่าสถิตินะคะ จากการเราทำโฆษณาเนี่ยมีมีสถิติอย่างไรบ้างนะคะ ให้เข้าไปใน ad ads นะคะ แล้วก็ twitter dot com มันก็จะเด้งมาเป็นหน้านี้เนาะ คราวนี้เนี่ย <coughs> ต่อไปเนี่ยก็คือจะเป็นที่ให้เราสร้างเกี่ยวข้องกับให้คนเข้าไปในเว็บไซต์คลิกนะคะ ให้เข้าไปที่เว็บไซต์คลิกนะ คราวนี้ขั้นตอนจะเป็นอย่างไรนะคะ ใครเข้ามาแรกๆอาจจะงงๆ อาจจะงงเล็กน้อย แต่หน้าตามันก็ไม่ยุ่งยากเท่ากับ Facebook เท่าไหร่เนาะ